สบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกน้อยบ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สาวนกจะมา นั่งลิ้นน้ำสาวลีทุกคน นั่งร่วมกันตามภาษาผู้หญิงเนาะ <laughs> ตามภาษาน้องเอื้อยกัน นั่งลิ้นน้ำกันเนาะลีเนาะ
เดี๋ยว
ไอ้บุญรอดเด้ อุ้ย กินน้ำด้วยนะลูก น้ำน้ำบ่แม่นกเขาให้มา แซ่บบ่
ย่าน ย่านบ่เป็นหยังอีนกก็มา
อืม ไอ้น้ำบ่อยู่ไอ้นกก็เหี่ยวเขามาเบิ่งมือเช้ามือแลงบางมือก็มามือเช้าบางมือ
แรงเท่า
ไอ้นกคาเวียกได้นะอีมาอันเช้าแลงเช้าแลงก็ได้
อืม
มาอยู่ฮีคันว่ามาอยู่ฮีสว่าหยังไอ้น้อยอยู่หุ่นเนาะ
อืมยังอีน้อยอยู่หุ่น
ได้กินบ่ <laughs> ก็คือว่า สลีว่าบาวัดมาเนาะบาวัดมาแล้วว่าอัน มาเว้าอยู่นี่ว่าอีอยู่เฮิงแล้วขี้อันเข้ามาตี <laughs> ยันเข้ามาไล่มาตีแล้ว บ่เป็นหยังเนาะ ก็สลีก็ได้บอกบ่าววัดอยู่ว่าบ่เป็นหยังมีไอ้นำเอ้ยนกอยู่นี่เขาก็ เว้านำดีลบนำดีบ่เป็นหยังหรอกแต่เว้าคือว่าเนาะบ่าววัดเราบ่ได้ออกมา อยู่นั่นนี่จากเทื่อบ่ได้มาอยู่เฮิงจากเทื่อเนาะเพิ่นอยู่แต่ป่าแล้วเพิ่นยังมีความคิดแบบนั้นอยู่เนาะ บ่เป็นหยังแล้วเนาะ อื้อ เจ็บบ่ อ้าบ่แม่นยอวันนั้นเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ็ดซะนี่ลูก อืม เอลิ้นน้ำตี อืม สติ๊กมาแล้ว น้ำออกนี่ ดังอืออือบ่ อืม
เป็นน้ำมดแดดที
มันมันน้ำมดมดแล้ว
อืม
มันว่าบ่ได้
น้ำเบิดเฮเมื่อวานนี้บ่กันเปิดเด้
อ้าวเหี่ยวละสิ
อู้น้ำน้ำน้ำออกน้ำสินี่ อู้บ่เว้าลืมเบิ่ง
อืม
เสื้อเปียกเบิด ปักหัว อ่ะนั่งอยู่ลูกนะนั่งอยู่อ่ะอ่ะอ่ะสติ๊กขึ้นมานั่งทีไปไป
มา
ไปขึ้นมานั่งทีเลย
แม่ไป แกะเปลี่ยนเสื้อกันเปียก
เอ้ยไปเป็นแจ๊ โอ้ห้องนี้ก็มีน้ำ <laughs> คนเปียกเบิด เออไอ้นกนั่งนำ
นั่งนำ
เออ
ผู้สาวจีนเขาก็มาอันนี้เขามาลินอยู่นี้ว่าอยู่นี่เขาก็อยู่หัน
นั่ง อืม
เขาอยู่หัน
อืม
สาวจีน
เออเข้ามาแว่เข้ามาลิ้นนำมายามเบิ้งเนาะ
อืมเขามายามเบิ้ง ว่ายันว่าเป็นหยัง
อืม
เอื้อยจีนก็อยู่นี่ เขาบอกมันวาน เขาบอกบาวัด
อืม อืม บ่เป็นหยัง ฮักแพงกัน อยู่แต่ป่ายังมีความคิดแบบนั้นอยู่เนาะ <laughs> เออลี่
นะ
อันเอ้ยนกคือเห็นมีอัน ต้นกล้วยบานอยู่หันต้นหนึงแล้วฟันแล้ว
กล้วยกล้วยบ้านติ
เออมีกล้วยบานอยู่หันอันหนึงกล้วยอันเฮากินมากมันนะ
อืมกินมาก ยามัน
<laughs> มันปนกันเด้เนาะเออมันทั้งอีแตกออกมาเนาะ
อืม หักแตกออกมา
เอออย่างเงามันอันเพราะว่ามันเป็นอันต้นหญ้าคือต้นนั้นแล้วเด้ มันทั้งอีแตกขึ้นมา
มาหักที่แตกขึ้นมา
เออ บัดอัน พ่อแม่เอ้ยนกได้ไปหน้าอันนั้นก่อน เฮาอันกล้วยงาวกล้วยแล้นั่นน่ะมาปลูก
อืม
ก็ได้เป็นสีแล้ก็เป็นสีแล้กินก็หอม
กล้วย
อยู่นา
อืมน่ะ
กินหอม
กลิ่นหอมหอม
อืม อืม จ้างหากันคั่วมักเขือมักคั่วมักคั่วบ่ได้เอามาคั่วจักเทื่อนี่ อืมเอาคั่วแซ่บ จักหน่อยก็อันได้คนมัน
จักหน่อยก้นมัน
อืม
จักหน่อยเป็นหัวเด้
อืมหม้อยเป็นหัว สองสามเดือนบ่
อืมสามเดือน
สามเดือนสี่เดือนก็ได้กินละ อันนี้ได้จักเดือนแล้ว
เพราะไว้หลับตรง
เมื่อจีได้สองเดือนสามเดือนเขาแล้วเด้
ไว้นี้อยู่ทานน้ำมาฮอดยังคอยล้างเอา
อืม ป้าไว้ฮะอันนำออกแล้วจ้าหากันล้างเอา มันจำเป็นบ่มีน้ำมื้อวานนี้บ่หากันเปิดเด้ มื้อวานนี้ก็ บ่าวบ่าวาด บ่าวาดออกมาว่าซั่น ออกมาเพิ่นก็มาคือมายามเบิ่งเรือน แล้วบ่มีเรือนเทื่อแล้วสิกลับเข้าป่าก่อน เว้าไปเว้ามาซะว่า มาอยู่นี้แล้วย้านเขาจิมา ตีมาไล่หนีมาตีซั่นนะ ที่จริงแล้วบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยัง
เออ บ่าวาดเราบ่ได้มาอยู่นี้จักเทื่อเด้เรามีแต่มาแล้วก็กลับมาแล้วก็กลับเนาะมานอนคืนหนึ่งสองคืนแล้วก็กลับ มามาอยู่เราอยู่บุญหนึ่งเรากลับคืนเข้าไปป่าแล้วบัดนั้นเราออกมาจังได๋นี่บ่าวาดว่านะ <laughs> มาอยู่นี้เลยแล้วยันเข้ามา เฮ็ดให้ยันเข้ามาตีว่าซั่น ที่จริงแล้วบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยัง
อืม เฮาก็แม่นคนลาวคือกันแหละเด้เนาะ
เออ
อืม มีแต่ว่าชื่อชนเผ่าของเฮาแม่นชื่อเผ่าตองเหลืองซื่อๆเนาะ เผ่าตองเหลือง มันมันก็มีเด้เราลุ่มเราสูงเราเทิงมีหยังไปเด้ เป็นเผ่าเป็นเผ่าไป มื้อนั้นเอ้ยนกมา มื้ออันมื้อวาน เอารถไปหันพอดียูรถออกไปอย่างหัว
อืมเนี่ย
ได้บดไปจับเฮือนเลย
จำเพื่อนเลย
<laughs> พอดีอันแม่โทรมาว่า ไอ้น้อยให้แน่ แบบว่าอยากหลับแล้ว แบบ ไอ้น้อยบ่อันบ่ได้กินนมเสริมขนาดเนาะยังกินนมสาวนกอยู่นะ แล้วนี่อยากหลับแล้วอันอยากกินนมแด่แล้วอยากหลับแด่บัดเนี้ย แม่โทรหาว่า ไอ้น้อยให้ก่อนก็เคี้ยวออกไป ไปพอดีอันยูรถออกไปแม่นยางหัวเหยียบเหล็กตะปูบักใหญ่ๆ พอดีอันหัวตั้งแต่ตอนอันไว้รถออกไปทีแหละ บดไป ได้ค่อยไป มันไปไหวบ่ได้เลยเนาะยางมันหัว
อืม ยันเหม็นหัว
<laughs> ค่อยบดไป เอ๊ะเนาะอัน ลูกมุกกับว่าพ่อบุญไทยนี่ เขาออกมาแล้วเขาบ่มาแว่นี่เนอะหรือว่าซะใด อัน ไอ้นำเขาไปมือหำอิดนะ
ได้ทั้งอีก
เออเขาไปมือหำอิดแล้วว่า อันมืออื่นนี้อัน พ่อบุญไทยกับลูกมุกบอกไอ้นำว่ามืออื่นนี้อีออกมาเอาเครื่องอีมาเอามักทั่วเอามะเขือ
เอามาเพื่อ
ไปกิน อืม แล้วไอ้นกเข้ามาก็บ่เห็นถามสาวลีก็บ่เห็น มามาเอาเครื่องไปอยู่ไปกินเนาะมักเขือมักถั่วไปกินบัดนั้นก็นี่หาสาวลีเก็บไปขายเนาะ
อืม
มักหัวหั้นเราก็เฮ็ดเป็นมัดเราบ่หาเฮ็ดอันแห้งหลายเนาะเราเฮ็ดอันเราเฮ็ดมัดห้าพันบ่สิบพันบ่ส่ำนี้ไปก็ได้แล้วเนาะ
อืมอย่างนี้ก็ได้
อือห้าพันสิบพันไปขายตามบ้านเราเราเลาะขายตามบ้านนี้ก็ได้
มันว่านี่วันวันน้อยนี่เขาบอกว่าเก็บแม่ไปขายแม่เขาบ่ได้ไปเก็บ
อืม
มักหัวเขาทำมักหัว
อืม
ก็ว่าไปเก็บแม่เก็บมักหัวแดมักเขือแด
อืมอัน
เขาว่าไปขายซะเด้
ไอ้น้ำเอ้ยนกบ่อยู่มื้อเช้ามื้อแลงบ่เห็นเขามาซื้อนี่
อือบ่เห็น
อืม
บ่เห็นเขามาซื้อ
คันเข้ามาซื้อแล้วก็ขายให้เขาเด้อ
อืม
เก็บขายให้เขาเลย
มันเขาบ่มานะ
อืม
เขาอยู่ไปเฮ็ดเวียก
อืมเราปลูกเอื้อว่าไว้ให้อันสาวลีไว้ให้เฮาเฮาจันให้ฮู้เฮาฮู้นั่นนี่กินเฮากินพอแล้วก็เฮากินมันกินบ่ทันนะ
อืมกินบ่ทัน
แล้วนี่อันมันมีมักใหญ่มักนั้นเราก็เก็บขายเราปลูกเอื้อว่าขายให้มันมีรายได้ให้เรา
อืม
อืมให้สาวลีให้สาวติ๊กให้เฮาเฮาจันให้แม่เฮามีบ่ได้เก็บขายก็ได้
เก็บขายก็ได้
ที่จริงมีเหือมีแฮงเอาไปขายก็มีแต่สาวลีกับสาวติ๊กแน่เนาะ
อืม
อืมเอาไปขายมาได้เงินมาเราก็ซื้อของอยู่ของกินมากิน
มากิน
ซื้อเครื่องแต่งเรา
ซื้อเว็บแดซื้อชมพูแด
อืมได้รายได้เสริมไปแบบนี้ก็ซื้อช่วยไอ้นำซื้อช่วยไอ้นกไปเนาะ
อืม
<laughs> ซื้อเมี่ยงซื้อกาแฟ
ซื้อเมี่ยงซื้อกาแฟกิน
อืม
อันแม่แม่เฒ่าหันเขาบอกว่าเอามาเบี้ยมักหุ่งแม่จิปลูก
อืม
เขาบอกบ่ได้คนมาเขาไปเที่ยวมาเจ็บแขนบ่ร้อนยัง
อืมมีอันเบียร์มังหุ่งอยู่หั้นหลายก็เนาะ
มันหลายเบี้ยมักหุ่งหลาย
เออมักหุ่งอันไอ้นำเอ้ยนกปลูกอยู่หั้นก็ต้นหนึ่งก็งาเงาลงหั้นได้เอาอันขี้เป็ดขี้ไก่มาโมะกกไว้ก่อนแล้วก็ต้นอันแปะอุ้งนำมันก็เป็นมากแม่นซ้ำสองนิ้วทีละหนึ่ง
อืม
มักใหญ่แล้วก็เนาะ
มักเนี่ยซ้ำ
เออเริ่มอีหยังเลยเห็นมักหนึ่งอันซ้ำสองนิ้วนี่ละเด้
สองเหนียวแล้ว
เออ ดีบ่ดีไอ้นำมาฮอดมื้อนี้ด้วยแหละ
ฮอดพโยติ
อืมจ้า ไปหลายมื้อแล้วเด้เนาะ
อืมไปแล้วหือ
เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีสบายดีเด้
สบายดี
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย